ครับอ้าว Hello สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องสปินหนึ่ง Channel นะครับ ก็หายหน้าไปนานเลยเนาะก็เออช่วงนี้มันก็จะบาดเป็นหวัดนิดหน่อย ก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของเล่นในสมัยเด็กนะครับ ก็ไปคุยเจอมันคือนี่คืออะไร เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ถูกปิดผนึกไว้นานมาก นี่ มันคือ Ben Ten ครับ ผมสะสม Ben Ten ตอนรุ่นใหม่ไม่ค่อยสะสมแต่รุ่นใหม่ คือพอมีบ้าง แต่อันนี้คือเซตของรุ่นเก่า รุ่นใหม่ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้ว ก็มีโอ้โหเยอะเลย นี่ปากกา ผมเป็นคนเป็นแฟนคลับ Ben Ten คนหนึ่งเลย ตัวนี้นี่ กดแล้วเมื่อก่อนมันจะมีไฟ มันเป็นเบนมันเป็นปากกานี่จำไม่ผิดชื่อกรุ๊ปมั้งมันจะมีจานข้างหลังด้วยเดี๋ยวหาอยู่ในกล่องนี่แหละ ตัวนี้เป็น Ultimate Humungousaur ครับ นี่ดู มีเยอะมาก เดี๋ยวพวกตัวใหญ่แต่ผมจะมาทำคลิปรีวิวทีหลัง มันจะมีลูกกระสุนให้ยิงด้วย ตัวนี้แพงซื้อมา อัปเกรดตัวนี้เป็นของปลอมนะครับ ของแท้น้องผมขโมยไปได้แล้วทำหาย ส่วนตัวนี้ มันคือชื่อแรดลาบอะไรนี่แหละ สีทอง ปกติมันต้องสีส้ม แต่ตัวนี้เป็นตัวพิเศษครับ ก็ตอนนั้นที่ไปซื้อเขาบอกมันจะเป็นตัวแบบ Special Edition สีทอง ตอนนี้น่าจะราคาแพงอยู่ตัวนี้ ก็มี Spider Monkey ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ตัวเจ๋งเหมือนกัน Humungousaur เยอะมากเลยอ่ะ ตัวนี้เป็นเกวน เกวนหรือย่าเกวนนี่แหละ ตอนที่แปลงร่างเป็นเอเลี่ยนตอนนี้อยู่ใน Alien Force มั้งถ้าจำไม่ผิด ตัวเล็กๆผมก็มีนะ คือเป็นคนที่ชอบมาก อันนี้เป็นยาน Ben Ten ครับ มีรถด้วยนะรถ Ben Ten อ่ะ หายไปไหนไม่รู้ ตัวนี้ก็จะเป็นไอตัวจำไม่ได้ นี่เป็นเควิน ไอตัวนี้ชื่ออะไรอะไรสโตนสโตนนี่แหละ ที่เป็นเหมือนญาติไดมอนด์เฮดสวยมาก ตัวนี้ชอบ นี่เป็น Ben Ten ครับ เบนนี่มันจะมีสเก็ตบอร์ดแต่ผมนับหาย ส่วนตัวนี้เป็นเกวนครับ ความพิเศษของมันคืออะไร เกวนความพิเศษของมันคือ เดี๋ยวนะ พอผมเปิดไฟฉายปุ๊บ แล้วผมส่องเข้าข้างหลังอะ ตามันจะมีแสง เห็นไหมตาจะเรืองแสงได้ เพราะตาปกติมันจะเป็นตาม่วงๆ โอ้โห เมื่อก่อนเล่นทุกวัน ตัวนี้จะเป็นถ้าไม่ผิดจะเป็น Ultimate ของ Swap Fire ใช่ไหม Swap Fire ไหน ตัวนี้จะเป็นตัวที่อยู่ในความฝันของเบน ใช่ไหม ตัวเนี้ยใช่ ก็มีเยอะเลย ตัวนี้เป็นเหมือน Ultimate Echo Echo แต่ตัวนี้เหมือนจะเป็นของปลอมครับ สีเลยเพี้ยน Echo Echo ผมมีสองตัวนะ ตัวนี้เป็นตัวภาคตัวนั้น ภาคอะไรวะที่มันตามล่าน่ะ ตามล่าเอเลี่ยนห้าตัว อีกตัวนี้อยู่ ส่วนตัวนี้เอาไว้ใส่กับนาฬิกาครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมาเปิดผนึกนาฬิกาเนาะ เดี๋ยวไปหาก่อน นี่จะเป็นบอร์ดของเบน รุ่นนี้ ใครมีนะสุดยอด สีลอกหมดแล้วอ่ะ คือ Ben เทนรุ่นแรก รุ่นแรกดูตั้งแต่รุ่นแรก โอ้โห ตอนนั้นอยากสิบขวบมากเลย Ben เทน ผมไม่มั่นใจนะ ตอนนั้นคิดว่า Ben เทนมันแบบสิบขวบจะเป็น Ben เทน ส่วนนี้เป็นปีกของมังกรที่หัก นี่มีสองอัน ใครดู Ben เทน ไอ้ที่มันเป็นมังกรที่มันพูดได้อะ ผมมีนะของเล่นมันอะนี่ แต่มังกรหาย จะหาเอ้ยนี่ มีตัวภูมิใจนำเสนอ Cannon Ball Cannon Ball มันประกอบแขนได้นะครับตัวเนี้ย ดูดูดู นะ มันมีเท้าด้วย เท้าเมื่อกี้ไหนวะเมื่อกี้เห็นอยู่เลย เดี๋ยวนะนี่ Grey Matter Cannon Ball อันนี้เป็นสี Ben เทน ตัวนี้ชื่อ ไวมัสมั้งจำไม่ผิด ไอ้นี่ Growth Freak นี่ก็ไอตัวขุดเจาะเหมืองอะ คือ ไอ้นี่มันชื่ออะไรวะที่มันเป็นแบบตัวลอกเลียนแบบ Ben เทนอะ ที่มันขโมยนาฬิกาเบนไปใส่ นี่นี่นี่แล้วที่ชอบมาก หุ่นซูโม่ Ben เทน กังฟูแพนด้าไม่เกี่ยว ลิปจอ ตัวนี้ตามหานานมากกว่าจะได้ และตัวนี้เป็นตัวเอเลี่ยนที่ผมชอบมากที่สุดครับ ฮีทบาร์เป็นเอเลี่ยนที่ผม อยากพลาสติกเริ่มละลายแล้ว เป็นเอเลี่ยนที่ผมชอบมากที่สุด ในเรื่อง Ben เทน เป็นตัวที่ผมรักมากที่สุดในเรื่องนี้ คือไลท์แหละตัวเนี้ย ชอบมากๆ ชอบมาก อ่า มีนี่ ปู่แม็กก็มี ตัวนี้ Alien X ยางมันเริ่มละลายแล้วร้อน ตรงนี้ผมทำเป็นรอย ไอ้ตัวนี้ที่มันเป็นรอยเคยเคยเห็นไอ้ลูกเบเบดเมื่อก่อนที่มันเป็นเครื่องกดแล้วปล่อยผมเอาไว้เนี่ยจี้กับหน้าอก อะไรเป็นรอย เมื่อก่อนไม่ค่อยเครียดเรื่องของนะยังเด็กอยู่ มีตัวมาให้ดู Accelerate ใช่ถ้าจะไม่ผิดตัววิ่งเร็วครับ นี่ถอดหน้ากากได้ด้วย ใส่เอาไว้กันลม โคตรชอบ อันนี้เทคเด็ก เบนผมมีสองตัวนะครับ จริงโดเรมอนติดมา ละลายแล้วอ่ะพลาสติกอ่ะ วายวาย ป่าป่า มัมมี่ นี่นี่นี่จะได้จะได้ตัวนี่ เอ็กโคเอ็กโคถามว่าทำไมมีสองตัว ตอนนั้นทำหายตัวหนึ่งเลยไปซื้อเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้วเพิ่งมาเจอก็เลยมีสองตัว นาโน ชื่ออะไรวะ สติงฟลายมั้งตัวเนี้ย สวอปไฟเออร์ไปไหน นี่ ตัวนี้ชอบมาก สองตัวนี้คือตัวโปรดในเรื่อง Ben เทนผม สวอปไฟเออร์กับฮีบาร์เป็นตัวที่รักมาก ลืมพูดเลย Ultimate Spider Monkey เออ นี่นี่นี่มีไอ้คนนี่มีเบนเวอร์ชันเขียวล้วน แล้วก็ตัวเนี้ยที่ผลิตนาฬิกา Ben เทนอะ แอดมัดมั้ง คือเป็นคนที่ชอบมากแล้ว สติงฟรายอ่าพ่นเมือกใส่ ไอ้นี่อีตัวเอเลี่ยน นี่ขาแข็งบอลเนาะ เดี๋ยว <laughs> เบนเทนภาคฟุตบอลยังมีอ่ะ เบอร์สิบด้วย คิดดูว่าผมชอบเบนเทนขนาดไหน อุลตร้าเบน ตอนที่ไปสู้ตอนนั้น ตอนที่สู้กับซิกซิก อุลตร้าเบนตอนสู้กับซิกซิกเนี่ยก็ซื้อไว้ ตัวนี้ความจริงมันจะมีหมวกครอบแต่ผมทำหมวกมันหาย มันชื่ออะไรวะจำไม่ได้ แต่คืออยากมาเปิดให้ดูว่าผมชอบเบนเทนจริงๆแน่เกวนเดี๋ยว นี่คือโฟอาร์มของผมเป็น หุ่นล็อตแรกที่ผมได้มาจะมีพวกตัวโฟอาร์มเนี่ยครับ มันเป็นของปลอมนะ มันยิงลำแสงได้ เห็นไหมมันจะมีตรงหน้าอก แต่ตอนนี้ทานหมดแล้วมันพังแล้ว คือ หุ่นล็อตแรกผมจะมีเนี่ย พวกเนี้ย โฟอาร์ม ไวมัส แต่ไวมัสเราก็มีอัปเกรดของล็อตแรก แต่ไวมัสผมจำได้ผมไปซื้อของแท้มาแล้วนะ แต่ทำหาย ไวมัสก็อีกหนึ่งตัวโปรดเลย เออ หายหลายตัว ไดมอนด์เฮดก็หาย ไดมอนด์เฮดเหลือแต่อีกตัวเนี้ย เสียดาย Diamond Head กับ Wild Mutt หาซื้อไม่ได้แล้วอ่ะ แต่คือมันหายก็ต้องหายนะ ส่วนตัวนี้เป็นแบบซื้อมาตัวเนี้ยผมทิ้งไปเยอะมาก เดี๋ยวหลังจะมาเปิดผนึกนาฬิกา นี่เป็นนาฬิกาปลอม อันนี้ผมซื้อมาสามอันมันประกอบตัวข้างล่างได้ นี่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 บอร์ดของไอตัวไอตัวสีแดง มันชื่ออะไรไม่รู้ ใครรู้จักเทคเด็กบ้าง ผมมีเทคเด็ก Ben เทน พังแล้ว เล่นไม่ได้แล้ว ก็มีเยอะมาก นี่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 มีนี่ด้วยยูแก๊ก ตัวซูโม่ ตอนที่ชอบมากที่สุดน่าจะเป็นตอนที่ ตอนที่เบนมันโดนดูดใน ตอนนั้นอะมันโดนไอ้ด็อกเตอร์แอนิมอลอะเอาละเอาเลนข้างนอกไปใช่ แล้วตอนต่อมามันก็ไปปรับนาฬิกามั่วซั่วทำให้เป็นเอเลี่ยนได้แบบไม่มีขีดจำกัดอะ ตอนนั้นก็ชอบมาก แล้วก็ชอบตอนที่มันเปลี่ยนจากออมนิทิกเป็นอัลติเมทิกนาฬิกาอันใหญ่ขึ้น ตอนนั้นก็ชอบเป็นตอนพิเศษ ก็วันนี้ก็แค่มาเปิดไอ้ตัวนี้ให้ดู ก็หลายคนอาจจะถามนะว่าถ้าอยากได้ก็ ตอนนี้ก็คงต้องเป็นรุ่น Amiverse ครับ ผมอยากได้นาฬิกา Amiverse นะ แต่เวลาเข้าไปซื้อเขาเนี่ย มันโตแล้วไง ก็เลยไม่อยากซื้อแล้ว แต่ก็เดี๋ยวกะว่าอย่างนี้ก็คงต้องซื้อ ที่บ้านมันจะมีแท่งไฟของมันเดี๋ยวหาก่อน นี่มันจะติดอย่างนี้ ฮีทบาร์นี่ตัวรักเลย มันจะเป็นอย่างนี้ ฮีทบาร์โคตรชอบ ก็นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บาย เอาเดี๋ยวก่อนทุกคนจะไปนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สามารถดูคลิปอื่นๆได้นะครับ บาย